สิบใครสะดวกงบไหนแบบไหนขอให้แจ้งเลยนะ เราเป็นร้านโต๊ะหมู่บูชาโดยตรง เพราะฉะนั้นโต๊ะหมู่บูชาของเราเยอะมาก มีฉ่ำๆเลย ใครอยากได้แบบไหนอยากดูแบบไหนแจ้งความต้องการได้เลยยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบหกใช่ไหมสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่าน ตัวนี้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ นะคะ เป็นขนาดมงคล ความลึก แปดสิบเอ็ด ความกว้าง หนึ่งร้อยสี่ สูงรวมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนาะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ เอช เอ็ม อาร์ ท็อปโต๊ะเป็นไม้ยางพารา เปิดได้ทุกช่อง เอาของไปเก็บได้ทุกช่องเลยนะ เท่ากับได้พื้นที่คูณสอง เท่ากับได้พื้นที่คูณสองเลย ตรงนี้มีถาดรองของไหว้ แล้วก็มีลิ้นชักใส่ของมีบานประตู ใครอยากได้รุ่นนี้ ยี่สิบ ใบเทา ห้า ใบแดง จัดส่งให้ฟรี ได้ต้นโพแกะลายด้วยนะ ถ้าพี่บอกว่าน้องขอเปลี่ยนเป็นต้นโพแบบอื่นได้ไหม เดี๋ยวหนูดูให้ว่าพี่จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะ ถ้าเป็นต้นโพแบบเรียบก็พาราก็จะลดลง แต่ถ้า